สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ หมอหยก วันนี้เรามีสาระดีๆ มาเล่าให้ฟังในเป็นเรื่องคลิปเอ่อเป็นเรื่องอะไรนะสั้นๆ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิด และ ภูมิแพ้ครับผมภูมิแพ้ในที่นี้หมายถึงภูมิแพ้เรื่องของเกี่ยวกับระบบการหายใจคนที่เป็นมีน้ำมูกไอมีเสมหะอยู่เรื่อยๆพวกนี้ฮะว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ เพราะอันนี้อาจจะเป็นข่าวดีของคนที่เป็นภูมิแพ้ในช่วงที่เป็นโควิดฮะเพราะอย่างคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยอย่างผมผมก็เป็นเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยช่วงที่เราเป็นภูมิแพ้กำเริบเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะจามเราจะมีน้ำมูกไปไหนมาไหนคนก็จะรังเกียจเราเพราะกลัวว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นโควิดหรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วมันมีข้อมูลใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งคุยกันเมื่อไม่นานนี้ฮะว่าภูมิแพ้กับโควิดมันมีความสัมพันธ์กันนะว่าคนที่เป็นภูมิแพ้มีการศึกษาพบว่า จะมีโอกาสเป็นโควิดได้น้อยกว่าคนที่ไม่ได้เป็นภูมิแพ้เนื่องด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เขาบอกไว้ว่าอย่างนี้ฮะว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยเขาตรวจพบว่า มีตำแหน่งที่เรียกว่า receptor หรือตำแหน่งตัวรับเนี่ยที่ตัวที่ตัวโควิดมันจะมาเกาะกับร่างกายเราแล้วเข้าสู่เซลล์ของเราเนี่ยเพื่อจะทำให้เราติดเชื้อเนี่ยมีตำแหน่งที่ให้โควิดมาจับเนี่ยน้อยกว่าคนทั่วไปทำให้โควิดเนี่ย มาจับบริเวณผิว ผิวระบบทางเดินหายใจของเราได้ไม่ดีทำให้มันทำให้มันไม่สามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่ายทำให้มันติดได้ยากขึ้นแต่เหตุผลที่สองคือคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะมีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายอยู่อย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่โควิดเข้ามาเกาะเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือภูมิคุ้มกันของร่างกายเราถูกกระตุ้นอยู่แล้วอย่างสม่ำเสมอมันก็จะทำให้ โควิดเกาะมามาปุ๊บมาเจอกับภูมิคุ้มกันของร่างกายก็ทำให้คนเป็นภูมิแพ้เนี่ยจัดการกับโควิดได้ก่อนที่มันจะเข้าสู่เซลล์ต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นภูมิแพ้ทำให้เขาพบว่ามีโอกาสที่จะเป็นโควิดได้น้อยกว่าคนทั่วไปนะครับแต่แต่มีข้อแม้อีกนิดนึงคือว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนที่เป็นภูมิแพ้ติดโควิดอันนี้จะอันตรายกว่าเพราะคนที่เป็นภูมิแพ้เมื่อติดโควิดแล้วด้วยพฤติกรรมของคนที่เป็นภูมิแพ้จะมีอาการไอจามได้มากกว่าคนปกติเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ติดเชื้อเข้าไปแล้วแล้วเริ่มเป็นแล้วเนี่ยแล้วผ่านระยะฟักตัวไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่เป็นภูมิแพ้ จะแพร่กระจายเชื้อโควิดได้มากกว่าคนอื่นนะครับโดยสรุปแล้วภูมิแพ้เป็นทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีสำหรับคนที่เป็นโควิดในช่วงนี้นะข้อดีคือโอกาสติดได้น้อยกว่าแต่เมื่อไหร่ที่ติดแล้วก็ต้องอาจจะต้องระมัดระวังตัวมากกว่าคนปกติหน่อยเพื่อที่เราจะไม่แพร่กระจายเชื้อโรคให้คนอื่นครับผมสำหรับสาระดีๆสั้นๆในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมด้วยรักและห่วงใยสวัสดีครับ